เชื่อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระสงฆ์สี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมมาวี ทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงศึกษา อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอนสรรพจิตวิทยา เป็นอาภาพของพุทธ พุทธิเลิศไกล ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สมสมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยราช ไม่คลาด เลย
ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทในนามคณะผู้จัดกิจกรรม ลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทประจำปีการศึกษา 2566 ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ได้มาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีในวันนี้ การจัดกิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารีมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อฝึกความอดทน ความมีระเบียบวินัย และเสริมสร้างสุขภาพอนามัยให้แก่ลูกเสือเนตรนารี 2. เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีมีเจตนารมณ์และทัศนคติที่ดี รู้จักช่วยเหลือตนเองและรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น 3. เพื่อให้โอกาสปฏิบัติตามคติพจน์ของลูกเสือ
ผู้กำกับนะครับรองผู้กำกับลูกเสือเนตรนารีขึ้นมานะครับก็ วันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ โรงเรียนศึกษาชัยนาทนะครับได้จัดกิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารีนะครับประจำปีการศึกษา 2566 นะครับนอกจาก ผู้จัดนะครับผมได้กล่าวก็คือลูกเสือนะครับของโรงเรียนเราก็มีทั้งลูกเสือสำรองนะครับสามัญแล้วก็สามัญรุ่นใหญ่นะครับลูกต่างวิทยากรในวันนี้ก็ ผมนะครับก็ กราบขอ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ท่านนับถือนะครับพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับจงได้อภิบาลปกปักรักษาให้พี่น้องร่วมกับลูกเสือนะครับเราร่วมกับลูกเสือเนตรนารีทุกนายนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีพลังที่สมบูรณ์เพื่อจะได้เป็นกำลังในการพัฒนากิจการลูกเสือไทยให้เจริญก้าวหน้าต่อไปก็วันนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดกิจกรรมการเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารีนะครับประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้ครับ
ตัวฉันเป็นเทวดามีแต่เป็นนางฟ้าแล้วเราก็มาเจอกัน
ถ่ายไม่ได้
สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักร่วมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือตะไบช้านา ใจใส่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนเจือนบานสุกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือ ของทีละลา พนมองอาจสืบชาติเชื้อพงไพร สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักร่วมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา ษาชื่อ สร้างเกียรติและเป็นเรื่องลือต่อไปช้านาน ให้ใจรักคนเรียนมาพวกเราจะร่วมกัน ขอกำเนิด ข้าองใจ พวกเราลูกเสือ ชาไทย ด้วยชาติ จะลำลึก นึก ถึง เชิด ปฏิการรักษัตริย์ ชาติ มีผู้ ร่วมสร้างความดี ลูกเสือไทยดังใจ
ไม่ตัด
เสียงกา เอ้ากาเอ้ยกา กาบินมาไหวซ้ายลูกมาจับต้นโพโพมาต้นร้องเองเต้นด้วยฉันจะไปเที่ยวป่าร้องเร็ว ไปดูฝูงสัตว์ของเราไป ถ้าเจอช้างให้น้องร้องเสียงช้าง ถ้าเจอม้าให้น้องร้องเสียงม้า ถ้าเจอกาให้น้องร้องเสียงกาไป กาเฮ้ยกา กาบินมาไวไวไปเร็วมาจับ โผล่มาต้นทรายนั่งลง โอ้โหสุดยอดผมจะเป็นลม
เรามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมีจิตชื่นบานสราเริงอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี กิจใดพระประสงค์มีรวมใจภักดีแต่พระยองสยาม พร้อมพลันดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่วางที่หนักก็จากเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวาง ฉลองพระเดชบ่จางกตเวทิคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี กิจใพระประสงค์มี รวมใจภักดีต่อพระจอมสยาม พ้องพึกดังมือเดียวยาม อยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่วาง อันความกลมเกลียวนั้นเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ ศักดิ์สิทธิ์สมได้ด้วยสามัคคี